สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชีวิตโดยทั่วๆไปกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษทั้งหลาย สำหรับในตอนนี้นะคะ ดาวอังคาร ซึ่งก็เป็นดาววาสนาดาวประจำตัวของคุณนั้น ได้เข้าไปโคจรสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แน่นอนค่ะว่าในหลายคนหลายท่านนะคะ คุณก็อาจจะได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วเนาะว่าในช่วงเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนี้ จะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงวาสนาของคุณนั้น จะพุ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนะคะ และโดยส่วนใหญ่ค่ะ พ่อหมอแม่หมอทั้งหลายนั้น ก็ต้องทำนายต้องพยากรณ์ไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเสียนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเมื่อโคจรอยู่ในราศีมังกร จะช่วยหนุนส่งอิทธิพลนะคะ ให้ชาวเมษจะได้แสดงความสามารถในการทำงาน เอาล่ะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นงานจะเยอะงานจะหนักมากเป็นพิเศษ แต่ว่าข้อดีนะคะ ก็คือชาวเมษคุณจะมีดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรร่วมกับดาวอังคาร ก็นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนาะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเงินสร้างทรัพย์ จะได้ make money จะได้สร้างทรัพย์สินฐานะ และคู่ดาวมิตรใหญ่นะคะ คู่ดาวอังคารศุกร์นั้น จะทำให้ชาวเมษมีเกณฑ์ มีโอกาส เกี่ยวกับเงินทอง รายได้ ผลประโยชน์ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเกือบทุกทิศทุกทาง ใครที่ขยันขันแข็งนะคะ ใครที่ตั้งใจทำมาหากิน บอกเลยค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนั้นจะได้กอบโกยเงินทองรายได้ และผลประโยชน์อย่างมากมายนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดเนาะที่คุณอาจจะทำงานประจำนะคะ รับเงินเดือนแบบปกติ ก็นับว่าตัวของคุณจะมีโชคมีลาภลอยเข้ามาเหมือนกันค่ะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เงินเยอะเงินมากเหมือนกับคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่เอาละค่ะชาวเมษคะในด้านที่เสียหายเนาะเมื่อดาวอังคารไปโคจรอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นั้นก็นับว่าจะมีเช่นกัน แม่หมอขอให้คุณนะคะอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานเอาไว้ด้วยนะคะ หรือบางครั้งค่ะในช่วงนี้ชาวเมษหลายคนอาจจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกอารมณ์ร้อน อารมณ์เสียก็ได้ หลายคนก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวเมษก็คือเอ่อตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งตรงนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภการที่จะได้ลาภลอยนะคะหรือถ้าหากคุณกำลังติดขัดในเรื่องไหนเรื่องใดก็ตาม แล้วคุณเข้าไปขอร้องความช่วยเหลือนะคะ คุณก็มักจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นไมตรี จะเข้ามาช่วยเหลือชาวเมษอยู่เสมอค่ะ ใดๆก็ตามหลังวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาโคจรกุมกับดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นก็แปลว่าชาวเมษนะคะ มีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากแดนไกลนะคะ อาจจะมีโชคดีทางออนไลน์ หรือใครที่ได้ไปขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ไกลๆมาในช่วงก่อนหน้านี้ คุณก็มีโอกาสจะได้โชคจะได้ทรัพย์กับเขาแล้วนะคะ ดวงการงาน ดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุจอยู่ในเรือนการงานแบบนี้เนาะชาวเมษนั่นก็แปลว่าคุณกำลังจะเป็นลัคนาราศีที่จะมีความขยันมากที่สุดในบรรดาผู้คนทั้ง สิบสอง ราศี และแม่หมอก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆความเหนื่อย ทุกๆความหนักทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทุ่มเทให้กับงาน ให้กับการทำธุรกิจในช่วงนี้ มันจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เพราะนับว่าจะเป็นจังหวะที่ชาวเมษนะคะ คุณจะมีโชคดี มีวาสนาที่ดีทางการงานมากกว่าใครคนที่หางานสมัครงาน ก็มีเกณฑ์จะได้สัมภาษณ์จะได้งานใหม่ง่ายกว่าคนราศีอื่นๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่ลงทุนทำธุรกิจค้าขาย ก็จะมีกำไรดี จะมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนคุณอยู่เรื่อยๆ หรือถ้าหากท่านใดนะคะที่อาจจะคาดหวังนะ อยากจะไปทำงานต่างประเทศ อยากจะโกอินเตอร์ คุณก็จะได้ไปอย่างที่คุณหวังและตั้งใจนะคะภาพรวมค่ะชาวเมษงานหนักงานเยอะ หรือจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องขยันทำงานก็จริง แต่ว่าข้อดีก็คือนะคะ คุณจะได้ทั้งเงิน จะได้ทั้งความมั่นคงในชีวิตเข้ามาตอบแทนนะคะ ดวงการเงินก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะไปโคจรสถิตอยู่ในราศีมังกรและจะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่โดดเด่นเป็นเทวีโชค เอาล่ะแปลว่าหลายคนนะคะ ชาวเมษคุณจะได้เงินได้โชคจากเพศหญิง หรือถ้าใครนะคะที่กำลังลำบากเดือดร้อน คุณอาจจะต้องเน้นขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงเป็นหลักนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเงินทองรายได้ผลประโยชน์ของชาวเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมาจากความขยันขันแข็งจากการทำงานเป็นหลักค่ะ แต่การที่ดาวศุกร์เขาโคจรได้เกณฑ์กับดาวมฤตยู ในราศีธาตุดิน ตรงนี้แม่หมอมองว่านะคะในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะหรือการที่เจ้าชะตามีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดฝัน ก็มีลุ้นอยู่เช่นกันค่ะและเลขที่จะนำโชคให้กับชาวเมษนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ เช่นเบอร์โต๊ะเบอร์โทรศัพท์ เลขที่อาคาร หรือจะเป็นตัวเลขแผงค้าขายของคุณก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ดวงความรัก ก็สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักจากที่ทำงาน และตัวของคุณเองนะคะ ก็มักจะไปถูกใจกับคนที่เขามีความรับผิดชอบนะคะ กับคนที่ขยันตั้งใจทำมาหากินมากเป็นพิเศษค่ะ ส่วนใครที่มีคู่มีแฟน ช่วงนี้ทั้งคุณและคนรักนั้น อาจจะมีธุระมีกิจกรรมมีสิ่งให้ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเนาะ จนบางทีอาจจะมีเวลาให้กันค่อนข้างน้อย หรือจะมีความห่างเหินเข้ามาอยู่บ้าง แต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วแม่หมอมองว่าความรักของคุณไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวตัวของชาวเมษนี่แหละ คุณจะมีอาการน้อยใจ หรืออยากจะมีเวลาใกล้ชิดกันมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ดวงสุขภาพ ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าตอนนี้ดาวอังคารไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรู นั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพ การบาดเจ็บ การเกิดบาดแผล รวมไปถึงอุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้ง หลายคนมีเกณฑ์จะต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยค่ะ เนื่องจากชาวเมษช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์จะเลือดตกยางออกและหลายคนก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องทะเลาะกัน วิวาทกันได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือหากท่านใดนะคะ ที่ใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด โดเนท Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ เอาล่ะยังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ